เดินไปสุดตะวันที่ทอแสงทานาที เขียนเป็นบทกวีลงพื้นแผ่นน้ำ ยังมีหมู่เมฆน้อยบรรเลง บอกเรื่องราวเป็นไปบนฟ้าสี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องอะนี่ครับร้านก็เปิดเปิดแล้วมาได้ FC เนี่ยมาเที่ยวครับอันนี้ วันนี้นะครับ ผมมาพอนะครับลุงแกนะครับพิการเดี๋ยวไปสอบถามดูว่าแกมาขายอะไรนะครับแกมาขายอยู่หน้าร้านเนี่ยครับสวัสดีครับลุงครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ลุงชื่ออะไรครับ ผม
ชื่ออุอ่าลุงชื่ออุทัยนามกุลการโถครับผมครับ
คนจังหวัดอะไรนะครับ
ไอจังหวัดสุรินทร์ครับผมครับ
ก็เล่นโอ้บ้านเนี่ยกับคนกรุงเทพ
ครับ ครับผมครับ
อ้อคุณจักอ้อคนกรุงเทพปะ
ฮะ
คนกรุงเทพเหลารู้จักไหม
เหลาครับผมครับ
เออรู้จักรู้จักเรา
จากเหลาครับ ครับ
มาจากสุรินทร์นะครับน้องอาร์นี่ครับ คนช่วยชีวิตลุงแกเป็นพิการครึ่งซีก
ซิกซีกครับผมครับ
อ่า
อ๋อ เป็นซีก
ซีกฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
ซีกขวาครับผมครับ
ซีกขวา
ครับ
บอกอีสานไหนบ่
เว้าได้ครับเว้าได้ครับครับ
เออว่าไทยโดนๆ
ครับ
ก็คือคางนี่เฮาก็คือใส่งานมาได้
ครับ ใช้งานบ่ได้ครับ
อ่าครับมาใส่จังไหนดอกบาทนี่ครับทางเดียว
อ๋อเปลี่ยนคันเร่งมาฝั่งซ้าย
ครับ ครับ
เออ
อ๋อ
ขายยังครับเนี่ยบัดนี้
ขนมข้าวเกรียบกุ้งบ้างอ่าขนม อ่า ไอ้ขนมปลาปลาเส้นปลาพัทโล
เออ
อ๋อฮัลโหล
ปลาทะโลปลาเซน
ครับ ครับแล้วก็
ข้าวเกรียบปลา
ครับแล้วก็เอ่อปลาขายปลานำขายปลา
อืม
ครับ
แต่ขายอยู่แถวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
อืมเห็นขับรถมา
ครับ
หน้าร้านก็เลยสอบถามว่าเอ้าก็เลยขับรถได้ขับรถขังเดียวเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
คนสู้ชีวิต
อืม
สุดยอดดีๆอะมามาเลยวันนี้จะเมาลูกเอออาจารย์บาทเนี่ยเอาคนเราต้องสนับสนุนกันนะครับ ไม่ยอมแพ้
อืม ระวังล้มเด้อ ค่อย ๆ ลงเด้อครับ
ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตานะครับ ถึงแม้จะพิการนะครับมึงเราอย่างเออ
อืม อืม
นี่สุดยอด สู้ชีวิตของแท้นะครับคนพิการนะมานี่คือเมาครับนี่อันนี้หอจังหวัดอะ
อันนี้นี่ไอ้50 50ก็เป็น200ครับไอ้200 200เงิน
อันนี้สองร้อยเงินเนาะ
ครับผมครับ
อืม
เอามาอีกสองร้อยเงิน
ครับ
สนับสนุนเพิ่นพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาคนสุรินทร์นี่คนกรุงเทพมานี่จักไปไสคนบ้านเจ้าของสนับสนุนนี่รถไปแห่งหลายเนาะในเมือง
แม่นขี่จั่งใดขี่ข้างเดียว
นะเราเราเราเขียนไว้เห็นไหมคนพิการกรุณาขับรถอย่าชนผมแล้วว่า
อ๋อ
ขี่บ่ไหวเนาะ
พี่ครับให้ให้ให้เลยเลยหาหาหาอ่าเลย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 
ได้สองร้อย
เลยสองอ่าเออ
แถม
แถม
แถมห่อหนึ่ง
ครับ
อ่านที่ละให้หมดแล้วโอ้ยสุดยอดเลยแถมหนึ่งห่อนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นสี่ร้อย
เออ สี่ร้อยบาทครับ
อ่าอ่าโน่ถือไว้หน่อย
ครับครับ
เอาไปเอาไปขายต่อทุกคนร้อย
บ่น่าดอก
เออนะดอกอ่ะมาสอบถามพิการตั้งแต่
ไอ้พริกอ่าพี่ชายตีมาพศสี่หนึ่งเดือนตุลาคมวันที่สิบครับ
กำเนิดมาครับ อ่า
พี่ชายตีมาก
ถือพี่ไส้ตี
ครับ
อืม
ตอนแรกกับปกติอยู่นะครับเนาะ
ปกติครับผมว่าจะเป็นทหารบกพัดสองแยกประเทศครับ
โอ้เป็นทหารพร้อม
ครับผมครับ
ถือพี่ไส้ตีทะเลาะทะเลาะกัน
จะได้มอไซค์วิกเตอร์ผมครับผมครับ
โอ้ยังไงมอไส้เจ้า
ครับ
ไอ้ายก็เขียวเอา
ครับ
ไปได้ตี
ครับ
วิธีถือใส่ครับคือเดี๋ยว
นี่เรื่องมีที่คอศึกษาด้านเสียมมีสองที่หนึ่งที่หนึ่งครับ
อ๋อไทโท
โอ
โอ้้ดามเสียม
ลำเสียม
ครับครับเสียมในมือ
เออได้น้องกันก็จะเป็นเฮ็ดอันนั้นเนาะย้อนว่าจังไรรถวิกเตอร์
ครับ ก็บ่บ่ บ่เป็นหยังเวรกรรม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 
อืม ตอนนี้อ้ายก็ยังอยู่อยู่บ่
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
ก็ยังอยู่ร่วมกันอยู่มันซะ
โอ้ย มันก็บ่ถือกันบ่ถือว่าพี่น้องกันหกคนมันก็บ่ถือว่ามันมัน
ครับ
มัน
อืมเข้าใจเข้าใจนะลำบากใจในการเว้าเนาะพี่น้องกัน
โอ้ยมันมันครับ ครับ ครับ
นี่ครับเราเอ่อประมาณนั้นชีวิตเหงาอืมถ้ามีโอกาสก็แวะมานะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับผม
ครับไปเบิ่งกันนะมอไซค์ครับเดี๋ยวได้เห็นอ่ะนี่แหละคนสู้ชีวิตอ่าฐานเอามาได้จ่ายเงินเพิ่นเนาะ
อ๋อ แล้วก็หัดไว้ อ๋อ กันปลิวเนาะ
กันฟิว
อืม
อ่ะเอาอันนี้ผมให้มันมาหานั้นยอมรับน้ำใจเราเราแถมพร้อม
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ผมให้
โอ้
หนึ่งพันบาท
โอ
อ้า
เนาะค่รับครับพี่ครับให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
ผมกอดได้บ่
อ่าได้ครับได้ครับ
ให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับผมครับผม มาเพื่อคนทำมาหากิน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยอดท้อกับชีวิตบางคนนี่ก็จะไปหาขอทาน
อืม
ขาดีมือดีก็ยังไปขออยู่ นี่เบิ่งเราเป็นตัวอย่างครับ
อืมนี่
สู่ชีวิต
เราสู้
ของแท้อ่ะขายมันมาได้เด้อนะครับชีวิตคนเรา เป็นหอดทหารนะครับ เป็นอย่างกันย้อนผีไส้แล้ววะก็ผมบ่อยากบอกให้ฟังหรอกเด้
อืม
ตีลำเสียมเนาะเขาอยู่บ่ตายเราก็ได้
โอ้ ใครอยู่บ่ตาย
แต่ก็สู้ชีวิตเด้พิการครึ่งซีกครับ แต่งานมาได้
บางคนนี่เนาะ
เนี่ย
คือว่าล่ะ
แล้วก็โอโหสิกรรมให้อายเราละอ่ะนี่ครับเบิ่งไว้ครับพี่น้องครับ คนเราอะนะครับเนาะอย่ายอมแพ้ในโชคชะตาคนเฮาตัวทุนเฮาบ่ซ้ำกันหรอกอืมแต่ละคนก็ให้มันบ่ซ้ำกัน มีสำเร็จก็จะมันแล้วแต่เฮาว่าสิเฮ็ดแบบใดเออนั่นมันการชีวิตแบบใดแต่อย่างเรานี่ก็หาขายของอืมไม่ย่อท้อต่อชีวิตนะครับ คนอีสานบ้านเฮาซอยเหลือกันไปครับพี่น้องครับ
แม้เส้นขอบฟ้า
สวัสดีชีวิตครับพี่น้อง
เราสองไม่อาจไปถึง